เอาเรื่องเสื้อก่อนแล้วกัน เพราะว่าเรื่องเสื้อน่าจะพูดได้นานหน่อยนะครับ อ่ะ วันนี้อาจจะจบเร็วนิดนึงนะ เพราะว่าอย่างที่บอกข่าวมันไม่เยอะนะครับ ผมยังไม่รู้ไม่ได้อัปเดตตลาดซื้อขายเลยครับที่ผ่านมา เรื่องเสื้อเนี่ยผมดูคลิปของคุณน็อตแล้ว แกไปประกาศ ในวันแข่ง กับศรีลังกานะครับ ว่า ก็มีเป้าหมายที่จะช่วยสมาคมนะครับ ซึ่ง ผมก็ถามรายละเอียดมาว่าทำไมถึงต้องเป็นน็อตกองสลาก ที่จะเข้ามาดูแลเรื่องนี้แล้วก็ช่วยเรื่องนี้ เขาบอกว่าจริงๆในฐานะของ กองสลากพลัสเนี่ย ก็เป็นสปอนเซอร์ของสมาคมอยู่แล้วนะครับ ในทั้งหมดเลยเนี่ย ในทั้งหมดที่เป็นสปอนเซอร์สมาคมเราจะเห็นว่าเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับสปอนเซอร์ของไทยลีกสปอนเซอร์ ของทีมชาติอะไรเงี้ยในฐานะผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการขายของเหมือนกัน แต่เพียงแค่กองสลากเนี่ยเขาจะมีความช่ำชอง ในการขายแบบเร่งด่วน ในการขายแบบ flash sale 15 วัน 30 วัน 15 วันทีหนึ่ง15 วันทีหนึ่งเขาจะมีความช่ำชองตรงนี้ครับ เขาก็เลยอาสาเข้ามา พอพูดคุยกันปุ๊บอ่ะลงล็อกเลยเขาก็เลยออกแคมเปญขึ้นมานะครับ สุดท้ายก็ทำเสื้อเซิร์ฟขึ้นมาเนี่ยแหละ คนที่เสื้อตัวที่คุณน็อตใส่อยู่เนี่ยเขาก็อธิบาย เรื่องนี้มาในระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ย พอ ทุกอย่างสมาคมไฟเขียว ให้ทางคุณน็อตเป็นคน create เรื่องนี้ขึ้นมา มันก็เลยมีเสื้อ teaser ตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละแฟนบอลไม่ประทับใจ แต่ว่า ผมเห็นความตั้งใจก่อนนะ อันนี้พูดถึงความตั้งใจก่อน แกก็ไปพูดใน ไปนั่งดูคลิปในกองสลากได้นะ ผมเห็นแกลงอยู่นะครับ ผมก็นั่งดู แกก็อธิบายให้แฟนบอลเข้าใจ แต่ตรงนั้นนะแฟนบอลมันมีแค่10,000กว่าคน แต่เขาก็ถ่ายทอดออกมาในช่องทางของเขานะครับ เขาบอกว่าอ่ะเราจำเป็นจะต้องยื่นมือเข้ามาเพื่อเป้าหมายในการที่จะทำให้สมาคมกลับมามีเงินในการบริหารงานเพื่อฟุตบอลไทยของเราให้ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ เป้าหมายคือ 30 วัน 30 วันนะ 3 ล้านตัว เท่ากับว่าเฉลี่ยเนี่ย 10 วันคุณต้องได้ 1 ล้านตัว10 วัน 1 ล้านตัวเท่ากับวันละ 100,000 ตัว อันนี้พูดกันแบบบัญญัติไตรยางเลย ซึ่งมันเป็นมหากาพย์ของการ ขายเสื้อที่ยากมากๆจริงๆนะครับ ถามเรื่องนี้ว่า มั่นใจไหมว่าจะเกิดขึ้นได้ ผมว่าด้วยพลังโซเชียลมีเดียของที่คุณน็อตรู้เยอะๆนะครับ คุณน็อตเขาเป็นคนที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียได้เก่งมากนะครับ อารมณ์คล้ายๆพิมรี่พายอารมณ์คล้ายๆพิมรี่พาย พอ พออารมณ์คล้ายๆพิมรี่พายเนี่ยคุณน็อตเขามีความเชี่ยวชาญทางนี้นะครับเชี่ยวชาญในด้านการขาย มีช่องทางมีแพลตฟอร์มนะครับเขาอาจจะไปผูกกับ ลอตเตอรี่พลัสที่เขาเรียกกองสลากพลัสใช่ไหม หรือนกพลัสว่านกน่าจะนกพลัสเนาะ ในแอปเขาอะเขาจะไปผูกตรงนี้กับการซื้อหวยของเขาก็ได้นะครับซื้อลอตเตอรี่ในแอปของเขาก็ได้ มันก็จะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ซึ่งผมยังไม่ได้ถามรายละเอียดว่าแล้วมีวิธีการยังไงเพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวรอวันที่31เลยก็คือวันจันทร์นี้ในการที่จะบอกแคมเปญบอกวิธีการบอกโน้ตฮาวแล้วก็บอกทุกๆอย่างรายละเอียดราคาอะไรเงี้ยก็วันนั้นเนี่ยเท่าที่ฟังคร่าวๆเนี่ย3 ล้านตัว เป้าคือ300ล้านเนี่ยเท่ากับว่าคุณจะขายตัวละ100บาทถูกป่ะ ตัวละ100บาทนะ ถือว่าไม่แพงเลยมันอาจจะเป็นควบคู่กันกับการซื้อหวยชุดสมมุติว่าคุณซื้อหวยชุด ในแอปพลิเคชันนก plus ในแอปพลิเคชันนก plus ซื้อหวยชุดอาจจะราคาเดิมอ่ะ200ใช่ป่ะหรือว่า100เท่าไหร่วะ160ใช่ป่ะใบละ80ป่ะวะ ผมขอโทษนะผมไม่เคยซื้อหวยในนก plus นะครับ น่าจะใบละ80แล้วมั้ง แล้วก็มีค่าดำเนินการอีกใช่ป่ะอาจจะมีปุ่ม add on ให้ซื้อเสื้ออะไรเงี้ยเพื่อที่จะลดราคาหวยอะไรเงี้ย ก็ว่ากันไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นในเชิงนั้นก็คือคุณจะซื้อผ่านแอปพลิเคชันนก plus ไปได้นะครับก็คือซื้อหวยแถมเสื้อหรือว่าซื้อหวยพร้อมเสื้อหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เท่ากับว่าเพิ่มอีก100บาทคุณจะได้เสื้อไปด้วย ผมก็เลยมองแคมเปญของคุณน็อตเนี่ยเดี๋ยวรอดู วันจันทร์จริงๆว่าจะแถลงออกมาในรูปแบบไหนนะแต่ว่าเอาตรงๆแล้วเนี่ย ในฐานะที่คุณน็อตเองก็เป็น partner กับสมาคมฟุตบอลการหยิบยื่นมือแล้วก็ยื่นแรงของตัวเองเข้ามาช่วยกับงานนี้เนี่ยถือว่าเป็นงานที่หนักมากนะอันนี้ไม่ได้ชื่นชมแต่ว่า อธิบายให้ฟังไม่ได้แบบอวยจนแบบโอ้โหน่าจะซื้อสปอนเซอร์ GOAT TV แล้วเกินอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ คือผมมองในภาพของคนที่จะเข้ามาตรงนี้ก่อนว่าเฮียนี่มันงานหินไม่มีใครทำได้หรอก ยากมากๆในการขายอะไรให้ได้ภายใน1เดือนเพราะว่าเขาก็อธิบายให้ฟังว่า สำหรับ ดอกเบี้ยที่จะเสียเนี่ยรายวันเนี่ยมันคือวันละ 50,000 ถูกป่ะมันคือวันละ 50,000 2 วันแสนถูกป่ะ วันละ 50,000 20 วันคือล้านหนึ่ง1เดือนเนี่ยยิ่งห่างไป1เดือนก็คือเพิ่มไปอีกล้านหนึ่ง มันยิ่งกลายเป็นเยอะเป็นดินพอกหางหมูไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จำเป็นจะต้องเร่งในการช่วยเหลือกันนะครับทุกๆคนรู้ว่า เม็ดเงินในการที่จะต้องจ่ายให้กับทั้งสยามสปอร์ตนะครับในการปลดหนี้เนี่ยมันสูงถึงประมาณ500ล้านเขาอาจจะมีเงินสำรองไว้สักส่วนหนึ่งแล้วก็มารวมกันนะครับเพื่อที่จะทำตรงนี้แล้วเขาอาจจะเข้ามาเป็น main sponsor หลักให้กับสปอนเซอร์ทีมชาติไทย มากกว่านี้ก็ได้คือเป็นสปอนเซอร์อยู่แล้วแต่อาจจะได้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองดูกันในแคมเปญที่จะประกาศกันในวันที่31อันนี้เล่าให้ฟังก่อนนะครับ ก็ รอดูว่าจะเป็นยังไงส่วนเรื่องแบบเรื่องอะไรเนี่ย ทุกๆคนก็เห็นแล้วแหละครับเขาก็คงเห็นเรื่องของแบบเสื้อที่เขาโดนวิพากษ์วิจารณ์กันตามโซเชียลมีเดียต่างๆว่าเสื้อมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับแต่ว่า ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าเป็นพี่แอ๊ะ ชาติฉกาจไวยกวีเนี่ยจะ touch ใจแฟนบอลไทยหรือเปล่านี่ผมบอกไม่ได้เพราะว่าผมไม่เคยยังไม่เห็นเหมือนกันนะครับแต่ก็แคมเปญต่างๆหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่จะถูกคลอดออกมาเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะทำให้ ฟุตบอลไทย เดินหน้าได้อีกนะครับมันอาจจะไม่ถึงเป้า300ก็ได้มันอาจจะสัก200อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไปเสริมเติมแต่งเอาหลังจากนี้ก็คือหมายความว่าจะมี แคมเปญเสริมเข้ามาเอาตัวนี้ไปก่อนนะอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ ถ้ามีแถบธงชาติตรงไหล่กับรอบคอจะสวยผมไม่รู้ว่าจะเป็นเสื้อแนวไหนจะเป็นเสื้อยืดหรือจะเป็นเสื้อบอลหรือจะอะไรก็ตามเขามีเวลาในการออกแบบ ก็นับตั้งแต่เกมกับศรีลังกาจนถึงวันที่31ที่จะเริ่มขายวันที่1เนี่ย ก็มีเวลาประมาณสัก กี่วันนะเตะกับศรีลังกาวันที่25ใช่ป่ะ ก็มีเวลาแค่6วันประมาณ6วันในการออกแบบผมไม่รู้ว่าเคาะกันมาแล้วมันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนคืออยากเห็นเหมือนกันนะ อยากเห็นเหมือนกันว่าเราควรจะ เหมาะสมในการเสียเงินซื้อหรือเปล่าแต่ถ้ามันทรงแบบเนี้ยคนไทยรักบอลไทยอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยก็อย่างที่บอก50 บาทก็ยังเคืองกันอ่ะประมาณนั้นนะฮะ